ย้อนกลับมาที่งาน Mobile World Congress หน่อยพี่ การเท่าทันของคนไทยนั้นสำคัญอย่างยิ่ง ไปงานนี้ท่านได้อะไรมาบ้างครับ
พุ่งตรงไปที่ 5G ก่อนเลย กระโดดไปเลยเพราะอะไร เพราะว่าในขณะนี้การบริหารคลื่นความถี่ของโลกเนี่ยเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาล จนพรบองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ปี 2553 ซึ่งได้เขียนเอาไว้ว่าการประมูลคลื่นความถี่เป็นการจัดสรรด้วยวิธีเดียว จอนจะมาใช้วิธี Beauty Contest เช่นโอเปอเรเตอร์รายใดเสนอให้บริการที่ดีกว่า ก็ให้โอเปอเรเตอร์รายนั้นทำไม่ได้
ครับ
ต้องประมูลเท่านั้น การที่กฎหมายหรือนักกฎหมายหรือนักเศรษฐศาสตร์ที่เข้าใจผิดในการร่างกฎหมายหรือการทำกฎหมายฉบับไม่ว่าใดๆก็ตาม โดยเฉพาะองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ปี 2553 เป็นพรบซึ่งจะต้องระมัดระวังมากเพราะในอนาคตการประมูลคลื่นจะไม่เกิดขึ้นแล้ว
ครับ ครับ
เพราะอะไรครับ ยกตัวอย่างเช่น เทคโนโลยี 5G
อืม
ใช้ความถี่ในระดับ 10 กิกะเฮิรตซ์ขึ้นไป
อืม
และใช้คลื่นความถี่ที่มีกำลังส่งต่ำมาก
อืม
จนไม่รบกวนกัน เมื่อไม่รบกวนกัน เมื่อเป็นความถี่สูงมาก ทรัพยากรมันจะใช้ซ้ำกัน เพราะเนื่องจากมันไม่กวนกัน
ครับ
เมื่อใช้ซ้ำกันได้ตลอดเวลา ไม่ต้องแย่งกัน ไม่ต้องแย่งกัน ไม่รู้ประมูลทำไม เพราะฉะนั้นการใช้คลื่นความถี่จะเป็นการแชร์กัน ใช้ร่วมกัน
โอ้โห
ในอนาคตแล้วนั่นหมายความว่ากฎหมายฉบับนี้จะมีปัญหาและอุปสรรคในการจัดสรรคลื่นความถี่เป็นอย่างยิ่ง เพราะเนื่องจากผู้เขียนกฎหมายไม่เข้าใจในกิจการโทรคมนาคมที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว จนจินตนาการไม่ออก
นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่เราจะต้องทำความเข้าใจ สืบเนื่องจากว่าช่วงที่งานเปิดตัวของงาน Mobile World Congress Mark Zuckerberg ได้ออกมาให้วิสัยทัศน์อยู่อย่างหนึ่ง เขามองว่าในอนาคตนั้นเนี่ยบริการหลาย ๆ บริการนั้นเนี่ยจะเป็นบริการที่ฟรี เพราะมันไม่เกิดการแข่งขันขึ้น
ถูกต้อง ใช่
แล้ว 5G ในอนาคตที่พี่ไปดูมาเนี่ย
สอดคล้องกัน ยกตัวอย่างเช่น มีเสาส่งสัญญาณอยู่ต้นหนึ่ง ยิงคลื่นมาที่จอน
ครับ
จอนถือโทรศัพท์ เครื่องของจอนกลับกลายเป็น cell site ให้พี่ได้ด้วย
โอ้
แล้ว transfer ข้อมูลจากพี่ส่งให้เสาต้นนั้นได้
แชร์
แชร์กัน เพราะฉะนั้นเสาต้นนั้นจะน้อยลง
กัน
เพราะว่ามีคนเดินอยู่เต็มไปหมด
ใช่
แชร์ข้อมูลส่งข้อมูล forward ข้อมูล แล้วส่งไปที่ปลายทางได้ ความหมายก็คือเราจะมี cell site เคลื่อนที่ได้บ้าง อยู่ตามบ้านบ้าง อยู่ตามร้านกาแฟบ้าง
อยู่ในรถคันหนึ่งก็ได้
อยู่ในรถคันหนึ่งที่วิ่งอยู่
อันนี้เข้าท่าเลย
มันก็จะ forward หรือมันจะส่งต่อเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าในอนาคตคลื่นความถี่นั้นสามารถแชร์กันได้ร่วมกันได้หมด
ครับ ครับ อ่าฮะ
แล้ว cell site เล็ก ๆ ก็จะติดเต็มไปหมด เหมือนกล้อง
ครับ ว้าว
เนี่ยฮะกล้อง CCTV ก็ติดเต็มไปหมด
ว้าว
ก็
ว้าว
สามารถที่จะทำให้เป็น cell site ได้
ใช่
cell site มีแค่นี้เองฮะ
ฮะ
ขนาด ในอนาคต เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด ไม่มีความจำเป็นที่โอเปอเรเตอร์จะต้องมานั่งตั้งเสาอีกต่อไป ถามว่าใครลงทุนล่ะ
ครับ
ก็ทุกคนช่วยกันลงทุน ดังนั้นเองก็เกิดการแชร์ใช้กัน
กสทชมองว่า
มากขึ้น
Connected City Connected Life ของคนกรุงเทพ
จะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ
และคนในประเทศไทยจะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ
โดยอัตโนมัติ นั่นก็คือกระบวนการมันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ
ครับ
จากการที่เทคโนโลยีมันเล็กลง
ใช่
ถูกลง
ครับ
ใช้ง่ายขึ้น
ครับ
ดังนั้นเองการเขียนกฎหมายฉบับนี้ล็อกเอาไว้ กสทชเนี่ยขณะนี้ก็กำลังเสนอให้มีการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้ด้วย
ครับ
เพื่อที่จะรองรับในการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีในอนาคต ถามว่า 5G เมื่อไหร่จะมา เขาคาดว่าจะมีการ implement จริง ๆ อย่างจริงจังในปี 2020 ซึ่งเป็นปีที่เราคุยกันว่า
ปีที่เราว่าเป็น Digital Thailand
เป็นดิจิทัลเป็น dream ของดิจิทัลของโลกและประเทศของไทยด้วย
Digital Thailand ครับ ใช่ใช่
จะมีการวิ่งเข้าสู่จุดที่เรียกว่าเป็นการเสรีโดยที่ผู้ใช้
ใช่
เปิดเสรีเอง
และหลายคนเขาบอกว่าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า threat เป็นการขู่วงการโทรคมโดยรวมเพราะ operator นั้น business model หรือรายได้ของเขา
ต้องเปลี่ยนไป
มันจะต้องเปลี่ยนไป
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่มาร์ทกำลังบอกเราว่าเวลานี้เนี่ยแทนที่เราจะตั้งคำถามให้เกิดปัญหาในยุคสมัยนี้ 3G ไป 4G ประมูลจะเป็นยังไงปุ๊บเนี่ยเราต้องมองไปให้ถึงว่า 2020 ที่เราจะเป็น
ใช่
digital country
อีก 5-6 ปีเองนะ
ใช่เร็วนะ
<laughs> เร็วมาก
ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องมองให้ออกว่าในที่สุดแล้วคำถามอย่างเช่นว่า ผู้บริโภคจ่ายแพงไปหรือเปล่าปุ๊บเนี่ยไม่ใช่ประเด็นที่สำคัญเท่ากับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของการจ่ายค่าบริการก็จะต้อง adapt และเปลี่ยนไปด้วย
ถูกต้อง
ถามจริงๆฮะพี่มาร์ท คิดว่าโอกาสที่เราจะไปถึงตรงนั้นที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอัตโนมัติที่คนไทยจะร่วมกันเป็น cell site ท่านมองว่าอุปสรรคในบ้านเราเนี่ยยังมีคงมีแน่นอนแหละ แต่หลักๆคือเรื่องกฎหมาย
หลักๆคือเรื่องกฎหมาย
เท่าที่ผมฟัง
อันนี้เป็นสิ่งที่กสทช จะต้องพยายามที่จะต้องพูดคุยกับฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติเพื่อที่จะทำความเข้าใจในการเปลี่ยนแปลงของโลกด้วย
ครับผมขอให้การพูดคุยนั้นสำเร็จนะพี่มาร์ทเพราะว่าเราอย่างที่ผมทราบมาอย่างมาร์ค ซุกเคอร์เบิร์กเองถึงแม้ว่าคือวิสัยทัศน์กับวิธีคิดเขาไปขัดแย้งกับหลายๆรัฐบาลนะครับทั่วโลกเลยก็ว่าได้และวิธีที่เขาใช้ก็คือเขาใช้โลกของโลกไซเบอร์ไปบังคับรัฐบาลโดยทางอ้อมซึ่งส่งผลกระทบอยู่กับหลายๆรูปแบบไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆที่เรารู้แต่หากหน่วยงานอย่างกสทช.มีความเข้าใจว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงและเล็งการไกลเล็งผลเลิศในระยะยาวเนี่ยขอให้การเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นในลักษณะที่ว่าไม่ต้องบังคับกันไม่ต้องไปใช้คำว่าปฏิรูปอย่างที่นิยมกัน
ไม่ต้อง เพราะว่ามันจะเป็นไปตามธรรมชาติของมันเอง
โอเคครับผมเพราะฉะนั้นผมก็เรียกว่า 5G กำลังจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติเป็นคำพูดของพี่มาร์ทผมจะติดตามตอบเรื่อยๆขอบคุณพี่มาร์ทมากครับวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ